สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เอาสายฟรีมาให้เล่นกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นฟรีได้นะครับ แล้วก็สายฟรีก็สามารถถอนได้ด้วยนะครับ หวังว่าหลายคนน่าจะตามหากันมานานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันสามารถขุดแบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครลงทุนก็สามารถลงทุนได้ขั้นต่ำ1ดอลเท่านั้นเองท่านผู้ชม แต่ว่า1ดอลมันก็รายได้ไม่ได้เยอะนะ มันก็ได้วันละ 4% นะครับ รายได้เนี่ยสมมติว่าเราลง 100เนี่ยเราก็ได้วันละ4ดอลลาร์นะครับต่อวัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นบอทระยะยาวนะครับในการทำเงินระยะยาวนะ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวเพิ่งมาใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเท่าที่ว่าผมเห็นนะก็คือด้านบนเนี่ยเขาก็แจ้งนะครับว่ามีผู้เล่นบอทตัวนี้เนี่ยเป็นแสนคนแล้วนะครับ ก็คือเพิ่งเปิดตัวแล้วก็หลายคนนะครับก็เล่นกันนะครับทั้งสายฟรีสายลงทุนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ไม่ชอบการลงทุนเนี่ยสามารถเล่นฟรีได้วันหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถทำรายได้ได้วันละ 0.02 นะครับ ประมาณนี้คือเขาจะให้ต้นทุนมาประมาณ 0.5 ดอลลาร์นะครับ หรือ 0.5 TP นะครับ หรือว่าเรียกว่า Trade Power ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือเขา มีที่มาที่ไปของเงินนะครับ เขามีการเทรดจริงๆ และมีการเกี่ยวกับไลฟ์สดของเทรดด้วยนะครับ เวลาเราเข้ามานะครับ ก็กดไปที่ Pool ครับ เขาเทรดจริงๆนะครับ แล้วก็เขาทำกำไรจริงๆนะครับ เขาก็แบ่งเกี่ยวกับพวกกำไรเนี่ยแหละมาเป็นเงินปันผลให้เรานะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ตัวบอทเนี่ยมันมีที่มาที่ไปของเงิน ผมเลยมองว่าน่าจะอยู่ได้ระยะยาวอีกตัวนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับ การถอนเงินนะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ คือเขามีอะไรอัปเดตเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ข่าวสารนะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูที่ในแชทได้นะครับเนี่ยนะครับ มันก็จะแจ้งนะครับ ทีนี้การเติมเนี่ยก็แค่กดไปที่ buy ครับ เนี่ยเราก็คีย์จำนวนนะครับ สมมติว่าเราจะเติม100นะครับ วันหนึ่งเนี่ยก็จะได้4ดอลลาร์นะครับ30วันก็คือ120เท่ากับว่าเราจะกำไรประมาณ20นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราถือยาวนะครับ60วันเนี่ยก็คือ164ก็คือเหมือนกับว่าน่าจะได้มากขึ้นนะครับ ประมาณนี้ กำไรเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าขุดฟรีเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มันไม่มีอะไรให้ทำนะตัวนี้ก็คือใช้เงินแก้ปัญหานะครับ ก็คือเมื่อท่านผู้ชมสมัครเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็แค่รอปันผลนะครับ ตอนแรกตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับ เราไม่ต้องไปกดเปิดก็ได้เพราะตรงนี้เนี่ยมันจะเอารายได้ของเราเนี่ยกลับไปออมให้เรานะครับ ซึ่งแนะนำว่าปิดไว้ดีกว่านะ รายได้ของเราเนี่ยก็จะปันผลนะครับ เนี่ยของผมปันผลมาแล้วนะครับ ทุกๆเที่ยงคืน นะครับเป็นเวลาบ้านเขานะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ก็มีรายละเอียดเวลาทางแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือเหมือนในกลุ่มเลยนะครับ ที่เขาทำกำไรมานะครับกำไรบวกมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้ เราสามารถดูได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองถอนละกันนะครับ ยอดของผมตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ 03 ดอลลาร์กว่าๆนะ ก็กดไปที่คำว่า withdraw จากนั้นนะครับก็กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการที่จะถอน ก็ผมจะถอน 31 ครับ 0.31 นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เราใส่ที่อยู่รับเงิน USDT BEP20 นะครับ มากรอกนะ เป็นที่อยู่รับเงินของเราเองนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดไปที่ว่า continue นะครับ เพื่อที่จะถอน โอเคนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่ โอเค ผมก็ถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นจำนวนเงินที่ผมถอนไปเมื่อสักครู่นี่นะครับ ผมถอนไปตอนประมาณบ่าย 2:56 เกือบขึ้น 57 นะครับ แต่ว่าในเวลาของแพลตฟอร์มเนี่ยประมาณตี 2นะครับ นั่นหมายความว่าแสดงว่าปันผลของเขาเนี่ยก็จะปันผลประมาณเที่ยงวันของเรานะครับ ก็คือเที่ยงคืนบ้านเขานะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเงินเข้าเลยแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้เวลานานไหมกว่าจะเข้าในกระเป๋าเงินของเรานะครับ โอเค ตอนนี้ก็มียอดเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือเข้ามาตอนประมาณบ่าย 2:57นะครับ ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ คือเข้าไวมากท่านผู้ชมสำหรับบอทตัวนี้ นี่ขณะที่ว่าผมยังเล่นฟรีอยู่นะครับ ก็คือสายฟรีก็ถอนได้นะครับ ผมก็ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นฟรีก่อนเนี่ยก็สามารถเก็บฟรีถอนกันได้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ